ณฉากนี้ขอนำพาทุกท่านมาพบและสัมผัสกับบทบาทการแสดงด้านหน้าเวทีจาก นางเอกสาว วัยนักศึกษา สุพรรษาบรรจงศิลป์ครับผม กำลังศึกษาอยู่ราชภัฏปีสองนะจ๊ะ แต่ปีนี้น่าจะไม่รอดจ้ะ
ไร้เดียงสามากเลย คุณนายบ้านแย้มเศรษฐี ใหญ่ เอาเด้าหน่อยเร็วเอ๊ะวันนี้ทำไมสาขาเด้าหายไปไหนกันหมด คุณนายบ้านแย้มเศรษฐีใหญ่ ฉันสุขใจใครจะเข้า มีความสุขก็เพราะว่ามีลูกสาวไม่เคยจะเศร้าบุญเสริมโศก ก็เพราะลูกสาวของเรามันสวยเพราะลูกสาวของเรามันสวยจะได้ผัวคนรวยไม่ตกลง ขอบคุณค่ะ อือ เฮ้
อ่ะรถนะได้รถหน่อย
แม่ให้เวรอนเลยนะ
เอีย
เพิ่งเพิ่งเรียนราชภัฏปีที่สองล่อนไม่ได้ค่ะ
เอ่อไอ เอ๊ะ อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่หนูจะว่าหนูเอา
โอ้รุ่นนี้ยังหนูอีกบอ
หนูขนาดนี้รูหนูจะขนาดไหน
นักดนตรีก็พอนักดนตรี
ใช่
เล่นเพลงไม่ดูสังขารคนแสดงเลย
ไอ้ ไอ้บ้าพวกนักดนตรีน่ะเขาแอบชอบหนูทั้งนั้นแหละ
โอ้ตายแล้ว ไม่อยากจะรู้ว่านักดนตรีนิยมเนื้อเปื่อย
โอ้ย ใครยิน ภายในท้องลายค่ะ
ท้องเรื่อง
ฉันเองไม่ใช่คนยากคนจนเป็นคนร่ำคนรวยแถวพระทองคำใครก็รู้จักฉันดีให้นามอยู่แล้วว่าคุณนายบานแย้มค่ะ บานแต่แย้มนะคะอีนี่ยังไม่บาน
อ๋อยังแย้มอยู่
แย้มอยู่
เฮ้ยอย่าแย่
ผัวตายมาหลายปีค่ะมีลูกสาวคนหนึ่งให้นามว่านวลจันทร์ลูกสาวฉันน่ะเป็นคนสวยที่สุดภายในหมู่บ้าน ใครก็อยากจะรักลูกสาวฉันแต่ฉันเกลียดเกลียดฉันเกลียดที่สุดนั่นก็คือคนจนค่ะ ได้ข่าวว่าลูกสาวของฉันแอบรักใครชอบพอกับไอ้เด็กวัดวันนี้เข้ามาบ้านยังไม่เห็นหน้านวลจันทร์เลยสงสัยฉันลอยว่าที่คนนินทาว่าร้ายจะเป็นเรื่องจริงจะไปตามหาลูกสาวซะดีกว่า ร้อนลมกุมใจ เออเออเออเอยยายดิเธอ ร้อนลมกุมใจ ละเอิงเอยอย่าได้ช้าไปดูให้รู้ว่าเอยเป็นยังไง
ด้วยความร้อนรุ่มกลุ้มใจครับคุณนายบาดแยม
ขอบพระคุณรางวัลจากน้องเอ็มสุดสวยพลตลกโนนสูงนะคะ
นะจ๊ะขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณจากทุกๆสถานที่ที่มาให้แรงเชียร์แรงใจ
ขอให้สวยวันสวยคืนขอให้แฟนรักมากๆนะจ๊ะคนสวย
หมายมุ่งหน้าไปตามหาลูกสาวนั่นคือนวลจันทร์เรื่องราวจะมีความเป็นมาอย่างไรติดตามชมท่านผู้ชมที่เคารพรัก